สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดต Top 3 ศิลปิน K-pop ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด โดยสื่อเกาหลี koreaboo ที่ล่าสุดได้รวบรวมข้อมูลตลอดเดือนตุลาคมที่ผ่านมาบนแพลตฟอร์ม YouTube นำสถิติของศิลปินรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ มาวิเคราะห์อัปเดตแสดงให้เห็นถึงจำนวนผู้ชม ที่มีคนดูมากที่สุดจาก 5 ประเทศ ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชม จะมีประเทศอะไรบ้างมาดูกัน มาดูกันที่ประเทศแรก ศิลปินเดี่ยวที่มีจำนวนการดูสูงสุดในเดือนที่ผ่านมาในเกาหลีใต้ คือ IU 50.7 ล้านวิว อันดับ 2 ลิมยองอุง 44.1 ล้านวิว อันดับ 3 เจสซี่ 31.8 ล้านวิว 2. สหรัฐอเมริกา ศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวสูงสุดในอเมริกาในเดือนที่ผ่านมาคือลิซ่า มียอดวิวจากคนในประเทศถึง 6.2 ล้านวิว อันดับที่ 2 คือ PSY 4.54 ล้านวิว อันดับที่ 3 คือ IU 4.17 ล้านวิว 3. ประเทศไทย ศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวสูงที่สุดในไทยในเดือนที่ผ่านมาคือลิซ่า มียอดวิวจากคนในประเทศ 73 ล้านวิว อันดับที่ 2 คือ IU 6.29 ล้านวิว อันดับที่ 3 คือลีไฮ 5.30 ล้านวิว 4. อินเดีย ศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวสูงที่สุดในเดือนที่ผ่านมาในอินเดีย คือลิซ่า ซึ่งมียอดวิว 25.2 ล้านวิว อันดับที่ 2 IU มียอดวิว 8.28 ล้านวิว อันดับที่ 3 คือ PSY 3.95 ล้านวิว 5. เม็กซิโก ศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวสูงสุดในเม็กซิโกในเดือนที่ผ่านมา คือลิซ่า ซึ่งมียอดวิว 25 ล้านวิว อันดับที่ 2 คือฮยอนอา 4.43 ล้านวิว อันดับที่ 3 PSY 3.88 ล้านวิว และนี่ค่ะก็เป็น Top 3 จาก 5 ประเทศที่มีผู้ชมสูงสุดบนแพลตฟอร์ม YouTube ก็จะเห็นได้ว่ามีแต่ประเทศเกาหลีเท่านั้นที่น้องลิซ่าหลุด Top 3 นอกนั้นก็สามารถทุบสถิติใหม่ ยืนหนึ่งทุกประเทศเลยทีเดียว สำหรับศิลปินหญิง K-pop เรียกได้ว่าร้อนแรงเกินต้านจริงๆ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ